สวัสดีครับทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะครับ Nxrdly เอง วันนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีหาฉากจบลับอีเวนต์ Mimic สองพันยี่สิบสาม Winter หรือ Snow Hell Complete นะครับ โดยฉากจบนี้จะอยู่ในโหมด Jealousy Chapter สาม หรือ Book สอง Chapter สาม ซึ่งจะซ่อนอยู่ช่วงต้นของเกมประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแรก โดยเราจะต้องเล่นผ่านจนถึงช่วงเขาวงกตที่เราต้องเก็บวัสดุเพื่อ craft คบเพลิง มาปาใส่ปีศาจให้เผาจนตาย โดยประตูต่อไปจะถูกเปิดออก ในช่วงระหว่างเดินทางในด่านต่อไปนั้น เราจะพบกับห้องที่มีตุ๊กตาหิมะ ซึ่งจะมีโอกาสที่จะเจอเจ้างูโดที่จะยืนคุยกับเราให้เราไปทำฉากลับอีเวนต์นี้ได้ โดยมีโอกาสที่จะเกิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเมื่อเรากดตอบรับเจ้างูโด เกมจะ teleport เรามาที่ด่านลับที่เราจะได้รับบทเป็นตาแก่พร้อมกับปืนลูกซอง ที่ตื่นออกมาในช่วงหนาวเย็น ซึ่งเราจะได้เจอกับเจ้าหนูน้อยน้ำแข็งและลูกพี่ของมัน โดยหน้าที่ของเราคือจัดการลูกพี่ของมันด้วยปืนลูกซองที่เราได้รับ โดยเมื่อเราฆ่ามันได้แล้วเราจะได้รับเหรียญตาทันที แล้วเราก็จะได้รับโคมไฟสุดพิเศษของอีเวนต์นี้